ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi คิว ที หนึ่งสองศูนย์ SSS เครื่องจักรที่กำลังกำหนดนิยามใหม่ขององค์การขับขี่รถกระบะในโลกที่เร่งรีบในปัจจุบัน ผสานพลังสไตล์และนวัตกรรมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเห็นเส้นสายที่โดดเด่นและสวยงาม คุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ไลฟ์สไตล์และเพื่อนคู่ใจสำหรับผู้ที่ไม่ยอมประนีประนอมกับสิ่งธรรมดา ด้านหน้าของรถต้อนรับคุณด้วยความสง่างาม กระจังหน้าคมกริบตัดผ่านเส้นขอบฟ้าดุจดั่งคำมั่นสัญญาแห่งความแข็งแกร่ง ขณะที่ไฟหน้าเล็ดเพรียวบางให้ลุคที่ดุดันสามารถครองทั้งถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด ทุกมุมของ ที หนึ่งสองศูนย์ SSS ดูเหมือนได้รับการออกแบบมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของความคล่องตัว ความแม่นยำและความทนทานที่ไม่ลดหย่อน เมื่อขยับเข้าไปใกล้คุณจะสังเกตเห็นความใส่ใจในรายละเอียด เส้นโค้งของฝากระโปรงไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้แหวกอากาศด้วยแรงต้านน้อยที่สุด ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกที่ล้ำสมัยแก่ตัวรถ ด้านข้างดูสะอาดตาแต่แข็งแกร่ง ซุ้มล้อที่แข็งแรงบ่งบอกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิว เมื่อเข้าใกล้ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และได้รับการออกแบบอย่างประณีต คุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ล้อแต่เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ออกแบบมาเพื่อพิชิตภูมิประเทศที่ขรุขระในขณะที่ยังคงความสง่างามบนถนนลาดยาง ทุกเส้นทุกส่วนโค้งทุกองค์ประกอบบ่งบอกถึงการแสวงหาความเป็นเลิศอย่างไม่หยุดยั้งของมิตซูบิชิ ก้าวเข้าไปภายในแล้วประสบการณ์จะเปลี่ยนไปห้องโดยสารไม่ใช่แค่ที่นั่งแต่เป็นศูนย์บัญชาการสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและการควบคุม วัสดุสัมผัสนุ่มนวลการเย็บหนังอย่างพิถีพิถันและการจัดวางที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ง่ายดายโอบล้อมคุณด้วยความหรูหราเบาะนั่งรองรับได้ดีแต่ก็มีความนุ่มสบายทำให้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะสั้นหรือยาวก็เต็มไปด้วยความสะดวกสบายคุณจะพบกับแผงหน้าปัดที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูไม่ใช่แค่รถกระบะด้วยจอแสดงผลความละเอียดสูงและปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายทำให้คุณเข้าถึงข้อมูลสำคัญทั้งหมดได้อย่างง่ายดายทุกรายละเอียดตั้งแต่ปุ่มที่จัดวางตามหลักสรีรศาสตร์ไปจนถึงไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ปรับแต่งได้ล้วนได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้เวลาของคุณหลังพวงมาลัยไม่เพียงแค่สะดวกสบายแต่ยังพิเศษสุดอีกด้วย หัวใจสำคัญของ ที หนึ่งสองศูนย์ SSS คือจุดที่วิศวกรรมมาบรรจบกับศิลปะใต้ฝากระโปรงคุณจะพบกับเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อมอบสมรรถนะที่เหนือชั้น มิตซูบิชิได้ออกแบบระบบส่งกำลังนี้เพื่อให้ทั้งพละกำลังมหาศาลและประสิทธิภาพที่เหนือชั้น แรงบิดมาทันทีการเร่งความเร็วราบรื่นและการควบคุมแม่นยำไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือลุยเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกอย่างนุ่มนวลมอบการขับขี่ที่ทั้งแน่นและนุ่มนวลไปพร้อมกันคุณรู้สึกควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเชื่อมต่อกับถนนด้วยความมั่นใจที่ทำให้การขับขี่ไม่ใช่แค่ความจำเป็นแต่เป็นความสุข เทคโนโลยีถูกผสานรวมเข้ากับทุกส่วนของ T หนึ่งสองศูนย์ S S S ระบบสารบันเทิงล้ำสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายนำเสนอการนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและความบันเทิงโดยไม่ทำให้เสียสมาธิ ระบบจดจำเสียงช่วยให้คุณไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ในขณะที่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงจะตรวจสอบสภาพแวดล้อมของคุณเพื่อช่วยป้องกันอุบัติเหตุก่อนที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ไปจนถึงระบบช่วยรักษาเลน T หนึ่งสองศูนย์ S S S ทำให้การขับขี่ปลอดภัยฉลาดและลดความเครียดช่วยให้คุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง นั่นคือความสุขในการอยู่หลังพวงมาลัย แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือสมรรถนะเท่านั้น มิตซูบิชิได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดที่ใช้งานได้จริง กระบะท้ายกว้างขวางแข็งแรงและใช้งานได้หลากหลายพร้อมรองรับทุกสิ่งตั้งแต่อุปกรณ์กีฬาไปจนถึงวัสดุก่อสร้าง ฟังก์ชันฝากระบะท้ายได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด ทำให้การขนถ่ายง่ายดายช่องเก็บของทั่วห้องโดยสารซ่อนไว้อย่างชาญฉลาดแต่เข้าถึงได้ง่าย พิสูจน์ให้เห็นว่ารถคันนี้ทั้งคิดมาอย่างรอบคอบและทรงพลัง ทุกตารางนิ้วของ คิว T หนึ่งสองศูนย์ S S S ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะออกไปผจญภัยในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือทำธุระสำคัญ